เอ้ยของมึงมันเป็นฟิล์มกันเสือกอะมันมองไม่เห็นน่ะ
อ๋อนี่เหรอ
เอาเบเน็ตขึ้นดิ
โอเคนี่ตึ๊บ
โอเค
ขอโทษนะครับที่ฟิล์มผมเสือก
<laughs> ฟิล์มกันเสือก
อ๋อเดี๋ยวครับตอนนี้นะครับเป็นเราอยู่ไหนครับผม
เราอยู่ในสถานที่ที่หนึ่งครับที่มันรถติดมากๆครับผม
เรามาเที่ยวที่พัทยาเนาะ
ฮะ
ใช่ไหม
ครับผมเรามาเที่ยวพัทยาครับ
กำลังขับรถไปที่พักเลยครับ
ครับผม
วันนี้จะไปเที่ยวทะเลประมาณ4 ทุ่มเลย
ครับผมเจอกันที่หาดจอมเทียน4 ทุ่มนะ
ครับผมแล้วก็
หาดจอมเทียนกันนะ
โอเคถ้าใครไปแล้วไม่เจอพวกเราก็บอกเลยนะครับว่าเราว่ายน้ำแล้วเราจมน้ำอยู่
โปรดส่งกู้ภัยมาด้วยนะครับผมมาช่วยพวกเราด้วยนะครับพวกเรากำลังจะตายแล้วนะครับผม
โอ้โหพี่ปอนนราวินนี่หล่อมากเลย
เฮ้ย
เกนโต้ไปเลย
ปิดไฟข้างหลังไหมมันย้อนแสง
ยังไงวะ
มัน
แกกด
ย้อนสอนมัน
ย้อนเสีย
นี่กำลังดีเลยกำลังดีเลยเฮ้ยนี่ไงครับ Happy Birthday นะครับโฟร์โฟร์
เรามาร้องเพลง Happy Birthday ให้พวกกัน
โอ้ยเขินว่ะ
One two three Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday
โอ้ยังไม่พออีกเหรอ
ผมว่าคนข้างนอกอะน่าจะงงว่าเมื่อกี้รถเป็นไรเพราะเมื่อกี้ยกมันเขย่าขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
รถมันโยก
รถขยโยกรถขยโยก
คุณเรามาสัมภาษณ์กันดีกว่าเราเป็นนักข่าวดีกว่าคุณรู้สึกไงบ้างครับที่
ครับผม
คุณเกิดวันนี้แล้วคุณอายุ19แล้วครับ
ก่อนอื่นเลยครับผมต้องขอบคุณทั้ง4คนเลยนะครับ
ครับ
ที่มาโทษทีครับครับทั้ง3คนนะครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับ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 
เอา
เราพี่เอิญโทรมาครับ
พี่เอิญโทรมา
พี่เอิญเดี๋ยวค่อยรับดีกว่าพี่เอิญ
พี่เอิญโทรมา
พี่เดี๋ยวค่อยรับดีกว่าพี่เอิญโอเค
ครับผมก็อะไรเมื่อกี้พูดถึงไหนวะ
พูดถึงเราทำไม
คุณรู้สึกไงบ้าง
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้นั่งรถกับพี่ภูมินนะครับแล้วก็คุณเจมินายแล้วก็พี่ปอนนะครับก็
คุณก็เกินไปนะครับ
อะไร
เอาไม่เอาต่อ
ดีใจวันเกิดเนี่ยผมมีความสุขมาก
ผมก็มีความสุขเหมือนกัน
มีความสุขยังไง
ยังไงต่อ
มีความสุขเอาก็คุณหมอคุณมีความสุขมากคุณมีความสุขไง
อ๋อก็มีความสุขที่ได้มาร่วมรถกับพวกคุณทุกคนไง
แต่ตอนนี้ผมมีความทุกข์มากเลยนะรถติดอยู่ในแยกนี้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะ
จริง
มันเป็นแยกที่ค่อน
เนี่ยแยกอะไรแยกชลบุรีอะ
แยกชลบุรี
แยกชลบุรี
ชลบุรีเป็นจังหวัดปะวะ
โอ้โหแยกกรุงเทพอย่างนี้มีไหม
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
รู้สึกไง19แล้วตามหาแม่มันม่วง
อ๋อเหรอตามหาแม่มันม่วงครับก็ไปแล้ว
ฉันได้ขับรถแล้วฉันทำหน้าที่
โอเค
คุณคุยไปเลย
ขับรถไป
ก็ใครสนใจก็มาเป็นแม่มันม่วงได้ตอนนี้มันม่วงยังไม่มีแม่
นี่คือชื่อแมวปะ
อะอะไรนะ
มันม่วงคือชื่อแมวใช่ใช่ใช่
อ๋อชื่อแมวชื่อแมว
ใช่ใช่
ใช่มันม่วงเป็นแมวแมว
เออผมก็มีเดี๋ยวผมจะมีแมวเหมือนกัน
spoil ได้ไหมว่าแมวคุณจะชื่ออะไรอยากรู้มาก
อุ้ย
แมวผมเนี่ย
แมวชื่อมะม่วงนะ
จะไม่แมวผมจะชื่อธรรมดาไม่ได้
อ่าชื่ออะไร
เออ
ต้องขึ้น
คริสโตเฟอร์มันม่วง
ต้นด้วยจอจานเหมือนกัน
จอจานกัน
อ่า
ขึ้นต้นด้วยจอจานเหมือนกัน
จอจานเหมือนกันอ๋อเหมือนเจมินายนะ
เจฟเฟอร์เจฟฟรีย์เจฟฟรีย์
เจฟไม่ได้ไม่ได้
ยัง ไม่ใช่ จิอ๋อไม่ใช่ยังไม่เอาดีกว่าไม่สุภาพ
จิกกี้ แต่แมวของผมบอกเลยว่ามันจะต้องยศสูงส่ง
อ่า ยศสูงส่ง
ยศสูงส่ง
เย่ติดอีกแล้วรถติดอีกแล้ว
อย่างแบบ
หมายถึงแมวคุณต้องไปสอบประทวนหรือว่าอย่างนี้อะไรไหม
คืออะไรวะสวัสดวน
สอบทวน
อ๋อโอเคโอเคคุณไม่รู้จักโอเค
โอ
แต่แมวผมต้องมีแบบชื่อขึ้นต้นก่อน
้
เราไม่ไป
เอากันเอากันเดียวเอากันเดียวเอากันเดียว
อะไรนะโอ
โอ้
เฮ้ยอะไรนะอะไรนะ
้
โอ้
อะไรนะผมเริ่มก่อนกันนะ โอ้ God in the bad romance
กูถามจริงมึงเคยฟังเพลงนี้ไหมเนี่ย
โอ
โอ้
้ขอ hit a bad romance
โอ้
โอ้มึงร้องยังไงให้เพี้ยนขนาดนั้น
พอดินอะแบดโลแมน
อ่ะไม่เห็นหน้าผมไปแล้วกันผมขับรถอยู่
เออ
โอ้ Caught in Bad Romance
มีคนอะไรเขียนอะไรเจ้าถั่วนะ
เจ้าถั่วเลย
ใช่ปะ
เจ้าถั่ว
เจ้าจิ๋วเจ้าทับอัน
ไอ้
เออหนอนึกว่าเจ้าถั่วงอกเจ้าถั่วงอกไม่อยู่นะครับผมเจ้าถั่วงอกเขา
เออฝากถึง คุณณนนท์นะครับผม วันนี้เราจะมีนี่เขาบอกว่าเขาจะเป็นประตูเขาอยู่ฝั่งไอ้คนละทีมกับเราอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาจะไม่ให้พวกเรายิง
เออ อ่า อ๋อ เขาพูดอะไร
อันนี้หมายถึงสตาร์ลิมปิกใช่ไหม
สตาร์ลิมปิกสตาร์ลิมปิก
ใช่ใช่
เออ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ยิงอย่างนั้นยิงประตูเออ
ยิงประตูยิงประตูใช่
หมายถึงว่าคุณเล่นบอลแล้วคุณอยู่คนละทีมกัน
เออ
ใช่
แล้วพี่ณนนท์เล่นเป็นประตูเขาจะไม่ให้พวกคุณยิงเข้าอ่า
อืม ใช่ เออ
ขอบคุณมากที่แปลไทยเป็นไทย
แล้วคุณรู้สึกยังไงกับคำพูดนั้น
อะไรนะ
ผมรู้สึกว่าเขากำลัง underestimate เราไปหน่อยวะ
อ่า
งอ
ไม่รู้ skill ของเราซะแล้ว
อ่า
แล้ว skill ของเราเป็นยังไงฮะ
เรามันนักบอลจุฬานะเว้ย
อ่า
อ่า
เดี๋ยวยิงแสกหน้าเลย
แล้วชนะไหมครับนักบอลจุฬา
เออยังไม่ชนะเลย
ครับ นักบอลนิติก็แพ้เหมือนกัน
ผมจำได้ผมไปดูแมตช์สุดท้ายของคุณอยู่
ว่า แพ้ทุกนัดเลยครับผม
ได้แต่บอกเลยว่าสตาร์ลิมปิกสนุกแน่ๆ
ใช่
อยากให้ทุกคนมานะครับโอ้ยแล้วเราโปรโมททำไมอ่ะ
เอ้าเอ้า
ก็ถูกแล้ว
เอาก็ถูกแล้วถูกแล้วเราโปรโมทอะถูกแล้ว
ก็ถูกเลย
ถูกแล้ว
เดี๋ยวนะทำไมมันถึงมันไอร้อนวะแป๊บนึง
อะไรนะ
Oh, why you so hot? Not why you so cold.
เอาก็คุณไปปรับแอร์ข้างหลัง ไง
Oh, why Gemini?
Why you so cold?
Why am we are so hot?
You so
Yeah.
soft.
So cute, man.
<laughs> So cute.
Oh, Bon sauce. You sauce? Puwin sauce?
อะไรวะ
So handsome.
So handsome, man.
อะไรของพวกมึงเนี่ย
Oh.
Ooh la la, baby.
อุลาล่าเลยเหรอ
Ooh la la, my friend club, you are so cute. We love you. Interfans. Yeah, I've seen many English there. You know what? You are so cute.
Yeah, oh, you so handsome. but
Oh my.
You so too.
อะไรของพวกมึงวะเนี่ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย
You are so handsome, man. You know what?
You know what?
I เอาอะไรวะ
What do I know?
Yeah, I have muscle.
You have muscle.
อ๋อ
Muscle.
เห็นที่ดังไปงานอีเวนต์แล้วอะโชว์กล้ามอะ
มันเห็นข้างหลังวะ
อะไร
โคตรเท่
เราจะไม่บอกว่าเราอยู่ไหนนะครับผม
ครับผม
เราปิดไว้ปิดไว้
เราอยู่หาดจอม
เทียน
มันไม่รู้หรอก เห็นมึงไปก็ไม่รู้อยู่ดี
โอ้ปอนไว
Why you อ้าว
So muscular.
Who is
เบอร์พี่เอิญปะ
No, my mom, my mom.
Your mom.
Why you don't save your mom's number?
You ไม่เมม You ไม่เมมเบอร์แม่ตัวเองเหรอ
ไม่ผมเป็นคนที่จำเบอร์ทุกคนได้ไง
เฮ้ยแต่อันนี้จริงนะ มึงเป็นคนที่ไม่เมมเบอร์ใครเลย มึงไม่เมมเบอร์แม่ มึงไม่เมมเบอร์พี่เอิญมึงไม่เมมเบอร์พี่ยุ้ย มึงไม่เมมเบอร์พวกกูทั้งคนเลย
มึงจำเบอร์กูได้ไหม
จำได้เอาพี่ไม่เคยโทรหาผมดิ
อ๋อ
เศร้าเลยเศร้าเลย
โอ้
เรามันโหอย่างนั้นเลยเหรอ
you จะไปหาดแล้วใช่ไหม
หืม
จะไปหาดแล้วใช่ไหม
จะไปหาด
จะไปเดินเล่นหาดไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวใช่
จะนั่งคุยก่อนหรือว่าจะไปเดินเล่นหาดเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อืม
ขอนั่งคุยก่อนแป๊บนึง
อ่าโอเคได้
เออเดี๋ยวเรียก Grab ไปให้เขาไปส่งหาด
อ่าได้
เออใช่
หาดเลยนะ
เรียกแอปสีเขียวดีกว่า
หาดจอมเทียน
Yeah. หาดจอมเทียนประมาณอีก 20 minutes ครับ
อืม
โอเค โอเค I wait for you นะ
20 minutes เลยเหรอ
No, it connecting.
อ๋ออ๋อโอเค it's connecting.
เฮ้ย
อ้าว
Connecting.
Connecting baby.
Oh, the
อ้าว
โอ้ยุย
Oh, you
ยุยยุย
Hello.
ฮัลโหลยุยยุย
Oh,
You
brother, 3 minutes only.
เรานี่ก็คนไทยกันจริง ๆ นะ ไปเรื่อยกัน
เอ้ย
ไปเรื่อยกันจริง
ไปเรื่อยกัน
Hey, Tom, hey, Gemini, wait for me. I will call Grab too.
No, you call Green App.
Oh, Green app. Oh yeah.
Green app.
Oh la la, baby.
อุดเลย
Oh la la.
Green App, yeah.
Green apple. Oh my God, man. So
Hello, anybody go to
ทุกคนเข้าใจยังว่าแบบผมต้องเจออะไรทุกวันเนี่ย
โอ้ไม่ต้องหรอกมึงก็เป็นเหมือนกัน
ไม่ต่างหรอกครับ
ประเด็นอะไรนะ กูเถียงไม่ได้ด้วย
เออ
กูเถียงไม่ได้ด้วย
เอ้ยทำไมวันนี้คนหล่อไหมผมหล่อ
Why you so handsome?
ไหนๆขอดูเต็มหน้าได้ไหม
Oh, driver is
Yes อุ๊ย
driver is
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
อะไร
Baby.
นาฬิกา
ลืมมัน
พี่เอิญ
มีเอิญแน่เลย หรือว่าอยู่ในนี้
วายพี่เอิญเอาไปขายแล้วเขาไม่
ลืมไปแก
หยอกหยอกหยอก
นี่โอ้โหเนี่ยโอ้โหแล้วกระแทกกระแทก
เอาเขาก็อย่างน้อยเขาก็ยังรักมึงเขาใส่ในกระเป๋ามึงให้
ดีกว่าลืม
Because she is so cute. She is a good manager.
Yes.
Yes.
เอา
Yes.
Oh yeah.
Oh.
เอา
Oh พี่เอิญ do you?
อ่ะพี่เอิญพี่เอิญครับขอบคุณมากนะครับ ที่เอานาฬิกาเจมีไนน์ใส่ในกระเป๋าเจมีไนน์นะครับผมมันเพิ่งรู้ตัวว่ามันลืมนาฬิกานะครับ
Good manager นะ
ครับ พี่เป็นผู้จัดการที่เอากูขอกดปิดวิดีโอ
Speak English.
นี่นี่นี่
Because I want to be a native speaker.
Oh.
Yeah.
Oh, really? You want to be a native speaker?
Yeah, my friends.
So let's give us a couple of
Yeah, so I want to say well, nothing, but you guys are so cute.
examples. อือฮึ
We love you. จุ๊บจุ๊บ
นี่คืออะไรลัทธิใส่แว่นกันแดด
ฉันมาเห็นจังหวะ
เอ้ย
หน้าอะไรนะ
เอ้ยเดี๋ยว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 
เอ้ย
What is that?
โอ้โห แกะต้องแกะจากกล่องด้วยนะนี่
เออต้องแกะจากก่อน
What is that?
เวลา
Oh, everybody.
เวลาตอนนี้
เนี่ยพวกเราแม่ง
ทุ่ม17
โคตรเท่โคตรอันตรายอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ตายแล้วทุกคนเขาจะว้าวุ่นหรือเปล่าเนี่ย
เงอเฮ้ยแป๊บนึงนะ นี่คือโฟคิง2ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
หรือโฟคิง3ดี
โฟเบบี้เลย
โฟเบบี้ไม่เป็น king ไม่เป็นพระราชาเลย
โฟเบบี้
เสี่ยวเหมือนกันนะพวกเราคนบ้าเลยอยู่ตอนกลางคืนแล้วก็อยู่ในรถก็ใส่แว่นดำด้วย
คน
มึงด่ากูอ่ะกูใส่แว่นดำมาต้นขากลับกูขับมาทั้งทางอยู่กูใส่แว่นดำ
แต่ว่าเท่ให้อภัยได้
อ่าโอเคโอเค
Why you so ตึง
เกาก็ตึงอยู่แล้วดิตึงทุกวันไงเนี่ยหล่อตึง
เออ โอเค เส้น
ทำงี้พร้อมกันได้ไหม
ยึดไปเลย
อยากให้ทำอย่างงี้พร้อมกัน
ทำไงอ่ะ
ทำใจไม่ให้รักเธอ
โหอันนี้ยากเลยอะ
เฮ้ย
ไม่ได้ทำใจไม่รักเธอนะทำไม่เนี่ยยากเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเวฟทำเป็นเวฟผมต่อไปแล้วพี่ปอนพี่ปอนไอเจมส์ไอเจมส์พี่กวิน
พวกมึงว่างกันเหรอ
ปึ้ง
มึงก็ว่างค่ะ มึงก็ทำแบบพวกกูค่ะ
เอามา
กลับมากลับมากลับมาเรา
มึงก็ว่างไม่ต่างค่ะ มึงก็นั่งอยู่ในรถกับกูแล้วมึงก็ทำ
เขาเรียกว่าคอนเทนต์
<laughs> Content we are content creator.
Yeah, my interfans.
No, you stop with that English accent right now.
Right now.
Yeah.
Oh my ooh la la, baby.
อ๋อคือกูเดี๋ยวนี้กูพูดภาษาอังกฤษกู English accent ไม่ได้แล้วใช่ไหม
โอ้ my อูลาลา
No, we speak Thai because we Thai and we Thai accent.
Oh la
โอ้
อ๋อคือเราเป็นคนไทย เราก็เลยสามารถคุยกันไปเรื่อยได้ขนาดนี้ได้
ใส่ด้วยดูไม่เข้าพวกดูไม่ใส่แว่น
เออ
อุ้ยตบปากพูดคำหยาบ
เข้าไปในผับมีแต่ชาย
พูดไปเยอะ
มีเข้าไปในผับมีแต่หนุ่มหล่อ
อ่ะ
How where
ผับ and ผับ
ทำไมต้องหนุ่มหน่อยมันสาวสวยๆ
เฮ้ยเราต้องมีชื่อแก๊งแล้ว
ๆอ้าวก็แล้วเราเป็นสาวสวยๆป่ะ
เฮ้ย ไม่เราต้องมีชื่อแก๊งแล้วป่ะ
เข้าไม่
อ่าชื่อเรามีชื่อแก๊งเหรอ
สี่คนเนี้ยสี่คนเนี้ย
อ่าชื่อแก๊งว่า
ชื่อว่า
เอ้า no no no
เอามึงส่งมามึงก็ตอบดิ
ชื่อแก๊งว่า
สร้างสวรรค์ไปเลย
เอาสร้างสวรรค์
สร้างสวรรค์สุดๆไปเลย
สร้างสวรรค์
สร้างสรรค์สุดๆไปเลย
อ๋อสร้างสรรค์สร้างสวรรค์มึงอ่านไงมันสร้างสวรรค์วะ
Oh my god ปอนภูวิน I can't อะไรวะ
นายหอมแก้มกันให้ดูได้ปะอยากเห็นอะ
เออ
เอางี้ก่อนคุณสองคนหอมแก้มให้ดูก่อนแล้วพวกเราจะหอมแก้ม
เอาดิ
อุ้ยเอาจริงเหรอ
เอาดิ
อ่าแล้วคุณทำคุณอา
เอาคุณหอมแก้มให้ผมดูเดี๋ยวผมหอมแก้มให้คุณดูเลยอ่ะ
ไม่คุณหอมแก้มให้ดูแล้วเดี๋ยวพวกผมหอมแก้มให้ดู
คุณ
เอาคุณคิดอะไรกับขับบอลหรือเปล่าแล้วคุณไม่กล้าหอมแก้มแล้วคุณเพื่อนกันหอมแก้ม
คุณ
อ่ะแล้วคุณคิดอะไรกับเจมส์เปล่าคุณไม่กล้าหอมแก้ม
แป๊บคนขับรถแอปสีเขียวมาแล้วไปดีกว่า
เอา โห
โอเคได้ ขัดจังหวะสุด
To be continue everybody we love you.
ๆโอเค
We love you and we see you later.
Happy birthday น้องโฟนนะครับวันนี้
ซีปะเอ้ย
อุ้ย
เราไม่
ซีซีป่ะสี่คน
เราเป็นบอยฟี่
ก่อนลงรถสรุปสี่คนนี้ชื่ออะไร
เราเป็นโบรลี่ไง
ไม่เราเป็นแมน
เขามีซิซี่แล้วมีโบรลี่อ่ะโบร
โบรลี่
โบรดี้อะ
โบรลี่
โบรลี่
โบรลี่ดราก้อนบอลเหรอหัวสีเขียว
โอ้ย
ไปกลับบ้านไปเดี๋ยวเราก็ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันครับเดี๋ยวไปเที่ยวพัทยาก่อน
พัทยาพัทยา
ครับเจอที่หาดจอมเทียนนะครับ
ทุกคน
ครับผม
4 ทุ่ม 4 ทุ่มบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เราจะมีอีเวนต์กัน
อีเวนต์